ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง farpond Channel ค่ะ ทุกคนเห็นของกินที่อยู่ตรงหน้าหรือเปล่าเอ่ยบอกได้เลยว่าน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฟ้าทำกุ้งดองน้ำปลานะคะ แล้วก็กินกับขนมจีนผักสดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าสุดแซ่บเลยนะคะ ทุกคนคะบอกได้เลยว่าตอนนี้ฟ้าน้ำลายสอแล้วนะ มาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ฟ้ามีน้ำแดงมากินด้วยค่ะทุกคนเป็นน้ำแดงโซดา เวลาเราเผ็ดก็จะได้กิน แก้เผ็ดนะคะ มา มีตะเกียบด้วยแหละ เออ นี่ ทุกคนดูกุ้งดิ กุ้งคือใหญ่เท่านิ้วชี้ฟ้าเลยนะ จิ้มกันเลยดีกว่า อืม อืม กุ้งคือกรึบมาก ลองกินแบบว่าไม่ต้องจิ้มสิ อืม ทำไมเราดองได้อร่อยขนาดนี้ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าสุดแซ่บค่ะ อือหือ อืม ขนมจีนค่ะทุกคน กุ้งคือที่สุด จิ้มแบบจุ่มๆเลยเห็นไหม อื้อหือ ทำไมเราทำได้อร่อยขนาดนี้ ว้าว อื้อหือ น้ำแดงโซดามะนาวคือ ที่สุด คุณดูกุ้งดิ ตัวเบลอจริงๆนะ ไม่ได้โม้เลย อืม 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 แจ่วปลาร้าอร่อยมาก อืมคือชอบแตงกวามากเลย เผ็ด ต้องจิ้มอย่างนี้เลยทุกคน ถึงจะสะใจ อร่อยมาก เผ็ด แต่ก็ต้องจิ้มเยอะๆทุกคนเพื่อความแบบเผ็ดและอร่อยมาก <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน นี่ อือหือ ที่สุดเลยอะ นั่น โอเคค่ะทุกคน ถ้าคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟังคลิปแบบทุกคนจะได้พลาดในวันนี้ก็อิ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ จุ๊บมา เผ็ด